สวัสดีครับ
Вот так.
นี่ก็เป็นที่คาสโนยานนะครับ
Дальше.
ประเทศรัสเซีย
Внимание,
วันนี้
регионы Российской Федерации есть еще?
ก็จากที่ได้เจอคนไทยที่นี่นะครับ เจออยู่คนหนึ่งเขามาทำงานนวดที่นี่นะครับ เขาบอกว่าวันนี้เป็น งานวันเกิดเมืองนะครับ
Кто, кто, кто вы?
วัน สถาปนาจังหวัดอะไร
Хакасия, давайте на ту сторону кита за Иркутском.
ประมาณเนี้ย แล้วก็เขาจัดเป็นงานเทศกาลดนตรีด้วยนะครับ นานาชาติ ก็จะเห็นว่ามีหลายประเทศมากมายที่มาเข้าร่วมงานวันนี้นะครับ
Все? Все распределились? Ого, Хакасия, это ваша это
ส่วนมากที่ เห็นแล้วก็ประทับใจมากก็คือเป็นพวกชาวชนเผ่าหรือว่าชาวพื้นเมืองอ่ะที่เป็นของคนประเทศนี้นะครับเขาจะแต่งชุดกันสวยๆมากเลย
нефтепровод? А, это тувинский? Ну, извините, пожалуйста.
เห็นแล้วนึกถึงคุกกี้อาร์เซนอลมาก
Так, фига себе.
เออง่าย
Значит, э,
อันนี้ก็คือทีมไทยแลนด์
э, Наталья, Наталья, куратор э, Красноярского края.
เห็นไหมครับ อันนี้คือตัวอย่าง
Наташенька,
เห็นไหมครับ
Наташа.
คิดถึงอาร์เซนอลไหมล่ะ เออจ๊ะเอ๋น่ารักทุกคนนะครับอันนี้ก็คืออินเดียที่มาเข้าร่วมงานวันนี้ เขาก็แต่งตัวพื้นเมืองอะครับ ก็สวยดี เมืองไทยน่าจะมีแบบนี้บ้าง <laughs> แต่เมืองไทยมีเหมือนกันละขบวนแสดง <laughs> เออง่ายๆอ่าครับเต็มไปหมดเลย อ่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ